ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ พรหมยุทธ์มารปีศาจและพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของตนเองออกมาพร้อมกัน และแต่ละคนก็ระเบิดวงแหวนวิญญาณออกมาเก้าวง ซึ่งสามารถต้านทานแรงกระตุ้นที่ปล่อยออกมาจากลิงยักษ์ไททันได้ ทั้งสองร่วมมือกันมานานหลายปี และพรหมยุทธ์ทั้งสองก็เข้าใจความหมายของพวกเขาอย่างถ่องแท้ วงแหวนวิญญาณวงที่เจ็ดบนร่างของเขาขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วสว่างขึ้นเผชิญหน้ากับลิงยักษ์ไททันผู้ยิ่งใหญ่ ทันทีที่พวกเขาโผล่ขึ้นมา เขาก็ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้กายแท้วิญญาณยุทธพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศขนาดใหญ่ที่แผ่ขยายอย่างรวดเร็วเป็นห้าเมตรพุ่งผ่านเท้าของพรหมยุทธ์มารปีศาจและพุ่งตรงไปยังฝั่งตรงข้าม พรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศก็ไม่ได้อยู่นิ่งเช่นกันพุ่งผ่านไปข้างหน้าไล่ตามพรหมยุทธ์มารปีศาจไปยังฝั่งตรงข้ามอย่างรวดเร็วเมื่อทั้งสองขึ้นและลงพรหมยุทธ์มารปีศาจก็รีบแต่ดอกเบญจมาศขนาดใหญ่ในมือของพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศได้ปลิวออกไปก่อนแล้วและดอกไม้สีทองยังคงผลิบานในอากาศกลีบดอกสีทองแต่ละกลีบดูพร่างพราวดอกเบญจมาศขนาดใหญ่ประหลาดที่ถูกโยนลงมาจากท้องฟ้าราวกับมีบางสิ่งเชื่อมต่อเข้าด้วยกันและความเร็วของร่างกายของเขาไม่น้อยไปกว่าพรหมยุทธ์มารปีศาจในช่วงเวลาสั้นๆเลย แววตาของเอ้อหมิงลิงยักษ์ไททันขณะเผชิญหน้ากับสองผู้มีอำนาจราชทินนามพรหมยุทธ์ไหล่ของเขาสั่นไหวเสี่ยวโจที่ยืนอยู่บนนั้นก็พุ่งทะยานขึ้นลงไปที่ด้านหลังทันทีที่เสี่ยวจูจากไปมันก็ขยับตัวเช่นกัน ราชาแห่งป่าก็คือราชาแห่งป่ามันพุ่งทะยานออกมาด้วยความเร็วที่เกินสัดส่วนของร่างกายอย่างสิ้นเชิง พรหมยุทธ์มารปีศาจพุ่งทะยานขึ้นไปในอากาศและชนเข้ากับมันแต่พรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศเองกลับถูกเพิกเฉยอย่างสิ้นเชิงพรหมยุทธ์มารปีศาจรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อลิงยักษ์ไททันพุ่งเข้าใส่ทุกสิ่งรอบตัวดูสง่างามร่างกายของเขาดูเหมือนจะเต็มไปด้วยตะกั่วความเร็วของเขาลดลงอย่างกระทันหันราวกับแสงที่ลอยอยู่ทุกสิ่งเบื้องหน้าก็ดูบิดเบี้ยวเล็กน้อยเช่นกัน เขตแดนนี่คือพลังของเขตแดน พรหมยุทธ์มารปีศาจรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ทักษะการคาดเดาของเขาถูกต้องในฐานะราชาแห่งป่าเขตแดนควบคุมแรงโน้มถ่วงเป็นหนึ่งในความสามารถที่ลิงยักษ์ไททันเชี่ยวชาญ ในบรรดาสัตว์วิญญาณนับไม่ถ้วนมีสัตว์วิญญาณไม่เกินสิบชนิดที่สามารถครอบครองพลังของเขตแดนได้อย่างแท้จริงและในบรรดาสัตว์วิญญาณสิบชนิดนี้สัตว์วิญญาณที่สามารถฝึกฝนเขตแดนได้นั้นยิ่งหายากยิ่งกว่า พรหมยุทธ์มารปีศาจคว้ารางวัลแจ็คพอตไปอย่างไม่ต้องสงสัย เขตแดนควบคุมแรงโน้มถ่วงของลิงยักษ์ไททันต่างจากทักษะแรงโน้มถ่วงทั่วไป ในพื้นที่นี้มันสามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงแรงโน้มถ่วงได้ทุกจุดไม่จำเป็นต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างรวดเร็ว พรหมยุทธ์มารปีศาจเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์ในสายโจมตีว่องไวเก่งเรื่องความเร็วแต่เมื่อเขตแดนควบคุมแรงโน้มถ่วงเข้ามาครอบงำความเร็วที่ดีที่สุดของเขาจะถูกชดเชยโดยสิ้นเชิง ลิงยักษ์ไททันไม่ได้ตรงไปตรงมาอย่างที่คิดความรู้เรื่องการควบคุมแรงโน้มถ่วงของเขาจดจ่ออยู่ที่คนคนเดียวนั่นคือพรหมยุทธ์มารปีศาจและในชั่วพริบตาเขาก็เพิ่มแรงโน้มถ่วงรอบตัวพรหมยุทธ์มารปีศาจขึ้นสิบเท่าภาพหลอนปรากฏชัดขึ้นและพรหมยุทธ์มารปีศาจแทบจะไม่ปรากฏตัวให้เห็นเลย ใบหน้าวัยกลางคนดูหม่นหมองผิวบางและคล้ำมากและดวงตาที่ดูสง่างามและเก็บตัวก็กำลังแสดงความหวาดกลัวออกมาในเวลานี้ หมัดยักษ์ของลิงยักษ์ไททันเหวี่ยงออกมาแล้วและพรหมยุทธ์มารปีศาจสามารถรู้สึกได้ชัดเจนว่าธาตุดินทั้งหมดในอากาศโดยรอบควบแน่นอยู่ในหมัดนี้ หากมองเป็นเรื่องปกติการเผชิญหน้ากับร่างยักษ์ของลิงยักษ์ไททันเช่นนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรให้เขาหลบได้ แต่แรงโน้มถ่วงที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันถึงสิบเท่ากับสร้างปัญหาใหญ่หลวงให้เขาแม้จะอยู่ในระดับราชทินนามพรหมยุทธ์แต่การจะหลุดพ้นจากมันก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกแต่เขากลับไม่กล้าที่จะทำให้ร่างของเขาปะทะเข้ากับหมัดนี้โดยไม่ลังเลวงแหวนวิญญาณลำดับที่เจ็ดบนร่างของพรหมยุทธ์มารปีศาจก็เปล่งประกายกายแท้วิญญาณยุทธก็ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างกระทันหันทำให้ร่างของเขาดูเหมือนลวงตาในพริบตา หากแต่ก่อนเขาเคยเป็นจิตวิญญาณตอนนี้ร่างของเขาแทบจะโปร่งใสแล้วดวงตาของลิงยักษ์ไททันแสดงท่าทีเยาะเย้ยอย่างดูถูกเหยียดหยามทันทีที่กายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของพรหมยุทธ์มารปีศาจปรากฏขึ้นแรงโน้มถ่วงที่เพิ่มขึ้นสิบเท่าก็หายไปในทันทีและที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือแรงโน้มถ่วงที่เพิ่มขึ้นจากสิบเท่าเป็นสิบเท่าอ่อนกำลังลงในพริบตา พรหมยุทธ์มารปีศาจพยายามที่จะดิ้นรนเพื่อหลุดพ้นจากข้อจำกัดในการควบคุมแรงโน้มถ่วงเมื่อแรงโน้มถ่วงเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเขาก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆทั้งสิ้นร่างของเขาแทบจะเร่งความเร็วและพุ่งชงหมัดอันน่าสะพรึงกลัวของลิงยักษ์ไททัน มีเสียงระเบิดดังขึ้นเสียงระเบิดพลังลมปราณอันรุนแรงดังขึ้นในอากาศและกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของมารปีศาจที่โปร่งใสก็กระเด็นออกไปอย่างไม่ลังเลถูกพัดกลับไปยังชายฝั่งของเหล่าวิญญาจารย์แห่งสำนักวิญญาณยุทธโดยตรง เราควรจะรู้ว่าหลังจากที่กายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของพรหมยุทธมารปีศาจถูกใช้เขาก็ได้รับภูมิคุ้มกันจากการโจมตีทางกายภาพเมื่อสามารถทะลุทะลวงการโจมตีทางกายภาพใดๆร่างกายก็จะกลายเป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรม แม้ในสถานการณ์เช่นนี้พลังอันน่าสะพรึงกลัวและหนักหน่วงของลิงยักษ์ไททันก็ยังคงโจมตีร่างกายของเขาและใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่ามันนั้นมีพลังขนาดไหน ในฐานะหนึ่งในสัตว์วิญญาณชั้นยอดพลังของมันเหนือกว่าราชทินานามพรหมยุทธ์ส่วนใหญ่การโจมตีของพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศไม่ได้ตกอยู่ที่ลิงยักษ์ไททันเมื่อเห็นสถานการณ์ของพรหมยุทธ์มารปีศาจพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศก็รีบหนีและละทิ้งแผนเดิมเขาไม่กล้าที่จะหันไปสนใจลิงยักษ์ไททันตัวนั้นเลยแต่ทันใดนั้นจู่ๆก็มีความรู้สึกวิกฤตอย่างรุนแรงผุดขึ้นมาจากใต้ร่างของเขา ปฏิกิริยาของพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศก็ไม่ได้เลวร้ายมากนักร่างของเขาเองกระโดดขึ้นกลางอากาศด้วยแรงปฏิกิริยาจากพลังวิญญาณ ดอกไม้จำนวนมากมายแปรเปลี่ยนเป็นแสงระยิบระยับงดงามดอกเบญจมาศปราดจมลงไปใต้น้ำในพริบตาอากาศก็ชื้นขึ้นทันที ในขณะนี้หัววัวขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางกว่าสี่เมตรโผล่ขึ้นมาจากน้ำดอกเบญจมาศพุ่งเข้าใส่สะดุ้งตกใจ บัดนี้ดอกเบญจมาศนี้อยู่ในกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้แล้วที่ตรงกลางสระน้ำมีร่างใหญ่มหึมาทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวนี้หัวเป็นวัวและร่างเป็นงูอ้าปากออกแสงสีฟ้าพุ่งออกมา พรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศที่ลอยอยู่กลางอากาศก็เดินตามรอยเท้าของพรหมยุทธ์มารปีศาจแล้วกลับไปที่พวกเขาอีกฟากหนึ่งสีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาน้องรองฆ่าพวกมันซะอย่าให้มันหนีรอดไปได้ ทันทีที่สัตว์วิญญาณยักษ์ตัวนี้เอ่ยดวงตาเย็นชาของมันก็จ้องมองไปที่ผู้คนบนชายฝั่งราวกับดาบที่คมกริบทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นโลกสีฟ้าครามทันทีรวมถึงทุกคนในสำนักวิญญาณยุทธรู้สึกว่าร่างกายของพวกเขาเฉยชาไปในพริบตาพวกเขาช้าลงอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเขตแดนอีกแห่งหนึ่งงั้นเหรอ พรหมยุทธ์มารปีศาจและพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศได้เปลี่ยนสีหน้าไปแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นสัตว์ประหลาดตัวนี้ที่มีร่างเป็นงูและหัวเป็นวัวกระทิงแต่ดูจากความเร็วและคำพูดของมันแล้วความแข็งแกร่งของมันนั้นน่าจะสูงกว่าลิงยักษ์ไททันเสียอีก แสงสีฟ้านี้น่าจะคล้ายกับเขตแดนแห่งการเคลื่อนไหวตัวช้านั่นคือการปรากฏตัวเช่นเดียวกับเขตแดนควบคุมแรงโน้มถ่วงของลิงยักษ์ไททัน ภายในเขตแดนนั้นสัตว์ประหลาดที่อยู่ตรงหน้าสามารถควบคุมความสามารถต่างๆในการเคลื่อนที่ได้อย่างแน่นอน นี่คือวัวอสรพิษมรกตที่ขึ้นมาจากน้ำเจ้าลิงยักษ์ไททันก็คำรามออกมาอย่างน่ากลัวและขาหลังอันทรงพลังของมันช่วยให้ร่างกายของมันกระโดดขึ้นมาทันที จู่ๆภูเขาก็ลอยขึ้นสูงขนาดนี้เชียวงั้นเหรอ คำว่าไททันในปัจจุบันคงจะเหมาะสมที่สุดแล้วแม้ร่างของมันจะใหญ่โตแต่ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงมันกลับดูเหมือนกระโดดมาทางนี้อย่างเบาราวกับไม่มีอะไรเลยใช้จังหวะนี้แหละ พรหมยุทธ์มารปีศาจตะโกนขึ้นอย่างกระทันหันทันใดนั้นก็มีสีที่แตกต่างจากสีดำที่เขามักปลดปล่อยออกมาปรากฏออกมาจากร่างของเขา มันคือเปลวไฟสีเงินเจิดจ้าที่ลอยขึ้นสู่อากาศแทบจะในพริบตา พรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศที่อยู่ข้างๆก็มีเปลวไฟสีทองปกคลุมร่างกายของเขาเช่นกันในขณะนี้ วงแหวนวิญญาณทั้งเก้าวงบนทั้งสองวงสว่างไสวขึ้นเกือบจะพร้อมกัน เปลวไฟสีทองและสีเงินได้เพิ่มความงดงามและสีสันให้กับเปลวไฟเหล่านั้นยิ่งทวีคูณขึ้นพวกเขายืนประจันหน้ากันและประสานมือทั้งสีเข้าด้วยกันและร่างของพวกเขาเข้าประสานรวมกันอย่างฉับพลันวงแหวนวิญญาณทั้งหมดสิบแปดวงบนร่างของพวกเขาครอบแน่นกลายเป็นรัศมีสีทองและเงินขนาดมหึมาก่อนจะลอยออกไปอย่างเงียบๆนี่คือเทคนิคการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้งั้นเหรอทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ถูกปลดปล่อยออกมาทันทีและพวกเขาก็เตรียมโจมตีไปที่เอ้อเหมิง ในเวลาเดียวกันราชทินานามพรหมยุทธ์อีกสี่คนได้พุ่งเข้าหาวัวอสรพิษมรกตแล้วและวัวอสรพิษมรกตก็ไม่สามารถที่จะช่วยลิงยักษ์ไททันได้เลยแม้ว่าลิงยักษ์ไททันจะทรงพลัง แต่พวกเขาก็ยังคงมีปัญหาในการรับมือกับทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ในตอนนี้เสี่ยวโจกลับมายืนนิ่งอยู่ข้างๆที่ปีปีตง เขาไม่เปิดเผยตัวตนแต่นั้นลมหายใจสีดำก็พุ่งออกมาจากพื้นวนเวียนอยู่ด้านหลังเจ้าลิงยักษ์ไททันและพุ่งออกมาปะทะเข้ากับทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่กำลังจะโจมตีทันใดนั้นสีทองสีเงินทั้งสองสีก็ปะทะกับสีดำอันไม่มีที่สิ้นสุดของเสี่ยวโจ มีเสียงระเบิดดังขึ้น พลังงานระเบิดออกมาและแรงพลังวิญญาณก็กระจายออกไปทันทีโดยหักร้างกันเองเสี่ยวโจแอบใช้ท่าไม้ตายโดยไม่ให้ใครสังเกตเห็นแต่สายตาของปิปิตงกลับเปลี่ยนไป เขาเห็นว่าท่าไม้ตายนี้ไม่ใช่ของลิงยักษ์ไททันแต่เธอก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ลิงยักษ์ไททันก็รู้สึกประหลาดใจเช่นกันเพราะไม่รู้ว่าใครมาช่วยเขา ทันใดนั้นพรหมยุทธ์ทั้งสี่คนก็พุ่งเข้าใส่วัวอสรพิษมรกตแม้ว่าวัวอสรพิษมรกตจะทรงพลังแต่มันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของราชทินานามพรหมยุทธ์ถึงสี่คนอย่างแน่นอน ขณะที่เสี่ยวจูต้องการที่จะช่วยมันอย่างราบๆทันใดนั้นแสงสีฟ้าก็ส่องลงมาแสงสีฟ้าอมทองอารามสว่างไสวขึ้นในป่าใหญ่ชิงโตไม่ว่าจะเป็นปิปิตงหรือราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งสี่คนต่างก็ถูกดึงดูดด้วยแสงสีทองสีฟ้าที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันนี้ แสงสีทองสีฟ้าปรากฏขึ้นด้านหลังราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งสี่แบบไร้ทิศทางและไม่มีวี่แววของแสงนี้ว่าจะมาจากไหนดูเหมือนว่าลำแสงสีทองนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากอากาศบางๆมันห่อหุ้มราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งสี่ไว้โดยตรงในอีกฝั่งหนึ่งพรหมยุทธ์มารปีศาจก็กรีดร้องกระแสลมสีดำรอบตัวเขาสลายไปในทันทีเผยเห็นท่าแท้ความเจ็บปวดรุนแรงทำให้มันเกร็งไปทั้งตัวร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างเงียบเชียบห่างจากมันเพียงห้าเมตร เสื้อคลุมขนาดมหึมาคลุมร่างของชายผู้นี้เอาไว้มีเพียงมือข้างขวาเท่านั้นที่โผล่ออกมาเขาถือตีศูนย์สีดำยาวสองฟุตแสงสีทองนั้นถูกส่งมาจากหน้าผากของเขาเองเมื่อคนผู้นี้ปรากฏตัวขึ้นทันใดนั้นปิปิตงก็รู้สึกถึงวิกฤตครั้งใหญ่และพูดว่า ฆ่ามันซะปิปิตงไม่ได้ทำอะไรอย่างหุนหันพลันแล่นเพราะเธอต้องการที่จะกักขังสัตว์วิญญาณแสนปีสองตัวนี้ไว้มิฉะนั้นเธอก็จะฆ่าพวกมันไปแล้วเมื่อเทียบกับชีวิตของพรหมายุทธมารปีศาจคุณค่าของสัตว์วิญญาณทั้งสองตัวนี้ย่อมสูงกว่ามาก พรหมยุทธมารปีศาจผู้มีไหวพริบในการโจมตีน่าจะตอบสนองได้อย่างรวดเร็วมากแต่ในเวลานี้หากแสงสีทองนั้นสาดส่องลงมายังคนธรรมดาเขาไม่สามารถใช้พลังวิญญาณใดๆได้มันจะให้ความรู้สึกอบอุ่นและสบายอย่างมากแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บทั่วร่างกายก็สามารถรักษาได้ แต่ทว่าถ้ามันสาดส่องมายังพรหมยุทธมารปีศาจก็ไม่ต่างอะไรจากลาวาที่มาจากภูเขาไฟ พรหมยุทธมารปีศาจดูเหมือนจะถูกส่องสว่างไปทั่วร่างด้วยแสงสีทองความเจ็บปวดอย่างรุนแรงแทรกซึมลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ